ผมยอมที่จะแลกทุกอย่าง เพื่อได้เจอแม่ ขอกราบเท้าสักครั้งหนึ่ง ขอกอดผมขอแค่นั้นเอง อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหมแค่นั้นเองครับ ไม่ขออะไรขอรู้วันแม่เนี่ย ขอไปกราบครั้งหนึ่ง เหมือนพ่อแม่คนอื่น
ได้เวลาปิดฉากความพลัดพรากแล้วครับ วันนี้เราจะเฉลยกับพี่บอยกันว่าเราตามเจอคุณแม่พี่บอยแล้วนะฮะ และก็ได้นัดพี่บอยมาจากสังขละบุรีมาถึงตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วครับ ฤกษ์งามยามดีบ่ายสองนัดกับคุณแม่ของพี่บอยครับ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่บอยไปกินข้าวก่อน แล้วก็มาเฉลยกับแกกันตอนบ่ายสองนะครับ FaceTime เพราะว่าโควิด คุณแม่มาจากประเทศออสเตรเลียไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปรับพี่บอยกัน แล้วก็มาดูกันว่าฉาก พบเจอผ่าน FaceTime จะเป็นยังไงนะครับ ไปกันครับ
เอาสักบ่ายสองเนาะพี่แอมจะรออยู่ที่ร้านค่ะ
ได้บ่ายสองบ่ายสองของไทยนะ
พี่แอมจะ ค่ะ
โอเค
โอเคนะ บ่ายสอง
ได้ได้ครับพี่แหม่ม
บ่ายสองหรือว่าบ่ายสองครึ่งอะไรประมาณนี้บ่ายสองแล้วกัน for sure เนาะ
ได้ for sure นะ ไม่ too early ครับพี่
ไม่ไม่ too early เนาะ
ครับ <laughs> ถามตรงๆคิดอะไรอยู่ตอนนี้
ที่พี่เตอร์โทรมานี่หวัง คิดเลยยังไงก็ต้องเจอแม่แล้ว คิดแล้วว่าได้เจอ ก็คุยคุยกับแฟนคุยกับพี่อยู่ก็เอออาจจะได้เจอแล้ว
ใส่เสื้อ <gasps> โทรกลับมาแล้วโทรกลับมาแล้ว สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ พี่แบบไหน
เอาไม่ใช่พี่แหม่มเหรอ
ชื่อจันทาทองเชื้อ
อ๋อพี่ชื่อจันทราทองเชื้อชื่อเล่นพี่ไม่ได้ชื่อแหม่มเหรอ
ไม่ได้ชื่อแหม่มค่ะ
มีคนชื่อแอร์กับคนชื่อเท่าไหม
มีค่ะ
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้อันนี้พี่พี่แอร์หรือเปล่าครับ
นี่ค่ะกำลังพูดอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ่าบอยบอยนี่เป็นลูกของแหม่มจันทรานะ
ใช่
ใช่ใช่รู้จักอยู่แต่แม่เขาขาดการติดต่อกับเราไปตั้งนานแล้วล่ะ
เออตอนนี้พ่อได้ติดต่อกับเขาไหมอะพ่อ
ต้องรอเมียผมว่าเอาเบอร์โทรของไอ้ ไอ้ถวิลเนี่ยจันทราเนี่ย
ผมชื่อเต้ยนะพี่ทวินนะผมผมมาได้ข้อมูลว่าเออคนที่ชื่อแหม่มเนี่ยเคยเคยมีแฟนชื่อพี่ทวินจันทราอะไรเงี้ยพี่
ฉันเลิกกันแล้วนะกับคนนั้น
ใช่ใช่หนูรู้ครับพี่แต่ว่าพี่พอจะรู้ข้อมูล
แต่ทีนี้
เขาไหม
เออ รู้รู้ก็คือเขาอยู่ไอไออยู่ไอออสเตรเลีย
และนั่นก็คือคำตอบเดียวกันกับคนที่บ้านดอนมะนาวให้คำตอบเต้ยเหมือนกันว่า รู้แค่ว่ามันไปมีผัวใหม่อยู่ต่างประเทศ คือคือต่างประเทศนี่มันไกลมากเลยนะพี่
ครับว่างครับ <chuckles> เข้าใจอยู่ครับ
อืม ผิดหวังไหมที่เต้ยมาบอกแบบนี้
ไม่ครับ เป็นอะไรที่แบบ ก็ยังมีหวังพี่เต้ย มันยังมีหวังอยู่ เพราะยังรู้ว่า โอเค เขา เขายังใช้ชีวิตที่ดีอยู่
เพราะฉะนั้นคำตอบที่เต้ยบอกว่า มันไปต่อไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายครับพี่
เขาอยู่ออสเตรเลียก็กดเข้าไปไอ้ไอ้นั่นนะ ดูชื่อแหม่ม ใน Facebook
แหม่มเฉยๆเลยเหรอครับผม
แม่แหม่มแม่แหม่ม
นี่ไงจันทรา
เฮ้ย
จันทราไทยมัสสัต
ใช่เลยไหม ใช่เลยไหมเดี๋ยวก่อนอีพี่เมย์บอกหนูก่อนเฟซไหน
<laughs> แม่แล้วก็เว้นวรรคแหม่ม
เก่งจังเลยวะ
เนี่ยอยู่อุดรธานีอาศัยอยู่ที่โพสพายอะไร
อันนี้อันนี้ใช่พี่แหม่มไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อืม
โอ้ยพี่แหม่มอันนี้พี่แหม่มเคยมีลูกชื่อบอยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตั้งนานตั้งนานแล้วเขาเกิด
โอ้ย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ พี่เคยมีลูกชื่อบอยจริงๆ ชื่อบอยกับชื่อโบ น้องเต้ยรู้ไหม หมามันยังรักลูกมันเลย ทำไมพี่จะไม่รักลูกของพี่
หมามันยังรักลูกมัน ไอเราเป็นคนเนาะเราก็เราก็มีความรักแหละเต้ยแต่พูดถึงว่าเราเอาไปด้วยไม่ไหวจริงๆเราเข้าไปด้วยไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเขาก็ยังเด็กและอีกอย่างเราจะไปทำงานอะไรที่ไหนนะแล้วแม่เราก็ไม่ยอมรับด้วยอะไรประมาณเนี้ย ค่ะเต้ยนี่คือเหตุผล
อืม
ไม่เคยโกรธ ไม่เคยน้อยใจด้วย
รู้สึกยังไงบ้างพี่
ดีใจพี่เต้ แค่นี้ผมก็ดีใจมากพี่เต้ที่พี่เต้บอก
และเขาก็นัดเต้ย บ่ายสองน้องเต้ยโทรมาหาพี่นะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
พร้อมยัง
พร้อมครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับ
ใช่ครับพี่แหม่ม
แล้วก็พี่หม่ำก็อยากจะขอขอบคุณที่คุณเป็นสื่อกลาง ที่คุณเป็นสื่อกลาง ให้เราสองคนได้เจอค่ะค่ะ
เต้ยไม่พูดพร่ำทำเพื่อแล้วครับพี่มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขารอคอยพี่มาทั้งชีวิต พี่พี่แหม่มพร้อมหรือยัง
ใจให้มันเป็นสลายพร้อมค่ะ
อ่ะพี่บอยเรียกแม่เนี่ย
แม่ แม่ได้ยินบ่อยป่ะ
ค่ะค่ะได้ยินลูก แม่ขอโทษนะบอย
ไม่เคยโกรธแม่เลย ไม่เคยโกรธแม่
แม่ขอโทษบอย
ผมรักแม่ ผมอยากกอดแม่ แล้วผมไม่เคยโกรธแม่แม้แต่นิดนึง ไม่เคยมีความคิดที่จะโกรธแม่ มีแต่อยากจะกอด บอย
ขอบใจมากลูก
บอยตามหาแม่ตั้งแต่บอยอยู่ป หก ป สี่ ป ห้า ป หก ถามป้าแอร์ ป้าแอร์ก็ไม่ยอมบอกบอย
ค่ะ พูดเลยลูกอยากพูดอะไรพูดกับแม่เลย
รักมากอะ อยากกอด อยากกราบเท้าแม่ เหมือนคนอื่นทำแม่
แม่ก็คิดถึงบอยขอบใจนะลูก
ครับ
ที่ไม่ลืมแม่
ไม่เคยลืมแม่สบายดีเปล่าอยู่นู่นน่ะ
แม่สบายดีลูก
ดีมากแม่
แม่สบายดี
ดีมากครับ
นี่นะพอพอแม่รู้จากพี่เตอร์พี่เต้ยใช่ไหมเมื่อคืนนี้
ครับแม่
ตกใจลูกตกใจตั้งสติไม่ได้
ครับ
ตั้งสติไม่ได้ไม่คิดว่าบอยจะตามหาแม่ไงแม่เคยเป็นแฟนเพจของเขาเคยดูเขา
ครับ
แต่แม่ไม่คิดว่าวันนี้แม่จะต้องมามามาอะไรอะเรียกอะไรให้เขาเหมือนกับว่าเขาทำเขาทำเพจและชีวิตเราไงลูก
มาเป็นเคสของเขา
บอยก็ ก็บอยเห็นเพจนี้บอยก็ไม่คิดอะไรไม่ออก ติดต่อพี่เต้ยด่วน บอยใช้เวลาติดต่อพี่เต้ยนานมาก กว่าเคสนี้จะขึ้น ก่อนหน้านั้นมันมีเคสที่ออกรายการอะไร บอยก็เคยคิดจะทำแบบนั้น แต่บอยไปตามหาที่อำเภอ ค้นหาประวัติอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันไม่มีเลขประจำตัวแม่ มันก็เลยตามยาก
ค่ะ ใช่ใช่
มันก็เลยบอย
อืมเพราะว่าแม่
บอยก็เลยตัน
เพราะว่าค่ะลูกอ่ะพูดพูดไม่ให้ไม่ให้บอยพูด
บอยก็เลย บอยก็เลยตัน ก็เลยไม่มีทางออก ก็เลยเห็นเพจพี่เต้ยขึ้นมา แล้วก็เข้าไปดูเห็นคนอื่นตามหาพ่อหาแม่เจอ มันก็เป็นอะไรที่จุดประกายขึ้นมาว่า บอยอยากจะเจอแบบคนอื่นมั่งแม่ ยังไงแม่ แม่อยู่ในตัวในใจบอยตลอด ไม่เคยลืมแม้กระทั่งตอนอยู่ อายุเก้าขวบบอยเจอแม่ได้ยืนกอดแม่ร้านขนม บอยจำได้หมดแม่ บอยบอกบอยรักแม่ บอยจำได้หมด หาว่าตอนนั้นที่บ้านให้เลือกระหว่างอยากไปกับแม่ไหม อยาก แต่ที่บ้านก็ขอไว้ เพราะบอยเป็นลูกคนเดียว ปู่เขาขอไว้ คนอื่นมีแม่ไปไหว้ที่โรงเรียน บอยไม่มีแม่ แต่ก็เก็บไว้ในใจแม่ทุกคนเราไม่ไม่เคยโกรธแม่ แต่แค่ว่าคนอื่นมีแม่ไหว้แต่เราไม่มี ไม่เป็นไร แต่วันนี้บอยแล้ววันนี้บอยเจอแม่ บอย จะไหว้แม่ กราบแม่ กอดแม่ สิ่งที่แม่ลำบากเดี๋ยวบอยเลี้ยงดูแม่เอง
ขอบใจมากลูก
ครับ
แม่ขอโทษนะลูก
ไม่ต้องขอโทษแม่
ที่แม่ทิ้งบอย
บอยเข้าใจ
ที่แม่ทิ้งบอยแม่มีเหตุผล
บอยเข้าใจ บอยเข้าใจเหตุผลแม่ บอยเข้าใจเหตุผล เพราะทุกคนเขาเล่าให้บอยฟังว่าเหตุผลคืออะไร บอยเข้าใจแม่
แม่เคยเห็นแต่ในเพจอีจัน
ครับ
ขอบใจมากลูก ที่ไม่ลืมผู้หญิงคนนี้
<chuckles> ลืมได้ไงรักแม่มีแม่คนเดียว ลืมไม่ได้หรอก ชีวิตนี้มีคนเดียว
ขอบใจมากเลยลูก
ครับ
เฮ้ย
ได้เจอกันสักที
ไม่รู้จะ
เพราะระยะทางไม่ใช่เหตุผลของความพลัดพรากครับ ออสเตรเลียประเทศไทยก็แค่เดินไปหน้าปากซอย อีเต้ยอีจันต้องมีแค่ปาฏิหาริย์แห่งรักเท่านั้นครับ ปิดฉากความพลัดพราก สามสิบเอ็ด ปี
บายลูกรักจังเลยอยากกอด
ครับ เดี๋ยวโทรหาแม่ ครับบ๊ายบาย ดูแลตัวเองดีๆนะ
อยู่ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะโอเคลูกบาย สวัสดีค่ะลูก
โอเค โอ้
ดีใจมากพี่เต้
ย <laughs> อยากกอดจังเลยเนาะแต่โควิดเนาะ
ย